ก่อนสิ
สันก่อน สันแห สันแห
รู้มาบอกมันสั่นกูกับสั่น
เอาวาน
เอา เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่
ว้าว น้ำเลิกอยู่นี่ น้ำมันหลายช่วงนี้ บ้านแหนี่ปลาจีเดือดเต็มอยู่ไปบ้านทางอื่นมันนี่ไหม จะไปไกลหลาย
นี่เขาลอกกินอยู่นี่ กินน้ำแดงกินน้ำแดงโอ้ย พอยแม่กูโบ้ย
โอ้มีใครพอ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
มึงก็ฝากใส่เด็กกู หัวให้ตากัดหัวเลย
สวัสดีครับผมเก่งกาจคอมเมเดี้ยนครับวันนี้ ทีมงานแซ่บมหาศาลครับอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบสองครับผมนี่ครับผม พี่น้องของร้อยเฮ้ายายสอนทักษิณท็อปไลน์พี่
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับพี่น้องครับ
สาร อ่า
กำลัง
อันนั้นพานเตี้ยพี่น้องครับพานเตี้ย
สวัสดีครับ
นี่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับเฮามาหาปลากันนะครับพี่น้องครับสิมาหาลงดางสิมาหาบ้านแหนี่ลงเบ็ดไปแล้วนะครับผมอยู่บ้านพี่แตนนะครับผมสวนของพี่แตนนะครับลำลูกกาคลองสิบสองนี่พี่น้องครับข้างๆบรรยากาศดีมากครับพี่น้องไฮหน้าเขียวชอุ่มครับผมช่วงนี้ครับฝนตกสุมือสุมือ ฝนก็ตกสุมือนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับเขาก็งามนี่น้องพี่แตนนะครับมึงเป็นหยังนี่ ปลาบักหลายเด้ครับนี่ ปลานี่เบิ้มบ้อนปลาเลี้ยงหัวอาหารนะครับเป็นปลา ธรรมชาติอ่ากินหญ้ากินขี้ดินกินจอกกินแหนนะครับนี่เพิ่งพี่แตนปลูกกอไผ่ไว้หน่อไม้หน่อไหลนี่ให้ว่าอยู่นี่บ่อึดอยู่อึดกินครับพี่น้องครับนี่หน่อไม้ก็มีปลูกกอไผ่นี่เต็มเลยครับข้างคู่สานี่ครับพี่น้องครับนี่บักนาวก็เต็มครับสวนบักนาวครับพี่น้องอืมปลูกบักนาวพร้อมขายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อพี่แตนขายพร้อมผู้ใดสนใจทักมาเลยนะครับผมบ้านสวนแตนนะครับผมบ้านสวนแตน Channel นะครับพี่แตนแล้วก็มีช่องของเราคือกันนะครับปลูกต้นกล้วยนะครับเป็นกล้วยด่างนะครับกล้วยด่าง กล้วยกำลังเป็นราคาครับกล้วยด่างที่คนกำลังเล่นกันหลายนะครับผมกล้วยด่างนี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับผมพี่แตนแล้วก็ปลูกนะครับแล้วดองพร้อมนี่ครับดองไว้แล้วก็ขายพร้อมขายน้ำขายนะครับผมทุกอย่างนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับบ้านสวนแตนครับหลายอย่างครับผมนี่ครับมีหอดโรงเรือนนะครับโรงเรือนนี่เป็นโรงเรือนอ่าไม้ดอกไม้ประดับ ลงในทุกคนนั่นละ ปอมลงน้ำมาทุกคนเลยอยู่นี่ ดังประชดเด้อครับพี่น้องดังไฟประชดปลาว่าท่านใดครับแต่ว่าดังประชด ดังนั้นเป็นนี่มันจึงสิได้ปลา ดังไฟถ่าแล้วเด้อเดี๋ยวสิลงปลากันเฮาบ่านี่
โอ้ไปโลกเสียเอาดี
ลงทายลงแหลงเบ็ดกันแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าไปใส่ มาเร็วๆ
อันนี้สิเอายักษ์โตครับผม
ว่าเสียวพ่อได้อยากได้กินน้องเอ้ย
อ๋อบอกครับ
เอาสะพานเฮามันอยู่ไสปกติมีสะพานบ่ที่ว่าน้องปลาขี้เดือดไปลาบนะ เอาวางไหน
เอาวาน
เอา
เดี๋ยวเขาถ่ายอะไรอยู่
ว้าว ไฟลงมาดิ
ผู้ใดมาเอาเด้อปลาน่ะ
เดี๋ยวเปล่า
น้ำเลิกอยู่นี่ น้ำมันหลายช่วงนี้ บ้านไม่ใส่แต่คือบ่เห็นเด้อนี่
ลงไปอีกครับลงไปอีก
โอ้โหน้ำเลิกโพดน้ำเลิกบ้านนี่คือบ่หาแนวมาผูกแหไปวะโอ้โหบ่ถึงเลย มันบ่เห็นบ้านบ้านไปซื้อเด้
ไปอีกครับคุณซื้อคุณ
อย่าบ้านไปไกลเลยแม่บ้านแหแม่
ปลาหลายๆนี่
ละละซื้อนี่ละ
คือว่าถือแหบ่มีแหดินี่
ลงไปอีกลงไปอีก
บ่ได้เลยนี่
มุดไงมุดลงไป เอาหมวกออกเออ มุดเลยล่ะมุดเลย
ยายสอนมาซอยมันเลิก
ไอ้ว่ายน้ำบ่เป็น อีหลีมุดลงหนึ่งสองสาม
ได้แล้ว
จำ
เออได้แล้ว
โอ้ปลาจีเดือดเต็มเลยเบิ่งได้เป็นหยังไง
น่าเนาะ
บ่อยู่พุ่นน่ะ
โอ้
บ่เยอะบ่เยอะกับแหเฮา
เออได้เยอะ อุ้ยแบบ
อันแหเฮาบ่มีหยังดอกนี่เบิ่งซ่องนี่
อุ้ย ตลกหน้าตายแล้วเนี่ย มันเล่นมันหน้าตายจริงๆเลยหน้ากระทืบให้ตายเลย
เอ้า
ยัง
แม่นลุงเท่านี้ป่ะครับนี่ เฮ้ยโมแมนตัวนี้
มึงตัวนี้เฮียอะไรมึงไอ้หน้าเฮีย
คนละคนได้ป่ะครับ
เอาเสือกซะไอ้บ้าเนาะ
ต้องเอาเสือกมันจังสิเห็นจอม
ห้าวห้าวเอา
มันจังสิเห็นจอม
ได้อยู่หรอก นั่น
ไปหาฟางมาให้ไปหยัง
เออ
ยายสอนไปไปหาฟางเลยไปไป
บ่ต้องไปหาหยังยากนี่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 
เจ๊
นี่
เออ เอาละเอา เอา ฟัง เฮ้ย
เชือกฟาง เชือกฟาง
มียำสัตว์
กลัวไม่คมกลัวไม่คมนี่แหละสิเดลาบกับเพาะปลานี่แหละ
ปะตองปะตอง
ตอง นี่แหละสิเดลาบกับบ้านนี่แหละ เอาเนี่ยมาใส่มาปวดเอาหลงลืมลืมดิ
อันนี้บอกถึงผู้ใดครับ
ยายสอน
ยายสอน ก็เป็นคนยังไงเนาะ
เป็นปุ้งสีเดี๋ยวจะให้เบิ้ง ทิมของทิมยัง บ้านเหียในปลาขี้เดือดเต็มอยู่ไปบ้านทางอื่นมันนี่ไหม เดี๋ยวปลาตองตัวหนึ่งพ่อเดี๋ยวมาลาบใส่กัน
เฮ้ยบ่แม่นปลาตองหลามันต้องสามตัว
อันนั้นมันตองสาม
อันนี้ตาเดียวเลย
ไหนครับเราเป็นพวกไหน
นี่ในพุ่งสีเดี๋ยวยายสอน
กูบอกเป็นตาสแตก กูโดนหดปลาตองวะ
พอแล้ว
โอ้ยไอ้สั่นเลย
ใส่ หัวมันสิดึงเด้
เอาขึ้นทางนี้เร็ว
ขึ้นที่ไหนล่ะมือบ่ว่าง
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ใส่ โอ้ยเย็บทุเทียบนใส่กางเกงในนี่
เจนี่ใส่ป่ะครับ
บ่บ่ใส่เอา อู้เด็ดพอดปลาตองวะมันขึ้นดอกเดียวเลยได้
ฟังแต่ว่าปลาตัวเดียวใช่ไหม
โอ้นี่ลาบลาบเสียบ
เป็นไงครับผลงาน
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
เพี้ย
ว่าแรกมันถ้าเอาจริงนะเนี่ยนี่เบิ้งเนี่ยเห็นอยู่บ่เนี่ย
ไอ้สาร
ตาใช้หมอกกว่าไฟมันตาบอดเดียวเนี่ย
เดี๋ยววันลงเลือกมันมันเลือกปวด
บ่มันเลิกบ่
มันเอายาก
เอาไหมเดี๋ยวรอบมึง
เพราะว่า
บาทที่สอง
เพราะว่าแหบ่มีนี่
บ่น้องละ
แหบ่มีเผาขนาดแหยังมีเผา
แล้วเรา
แล้วเรา
เผาไม่มี
และเราทำไมและเราต้องมีกันและกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วเรา
เก่งก่อนน้องสู
ต้องมีเธอ
กูถามหน่อยทำไมดึงกางเกงกู แปลกมากเลย
นี่ครับอันนี้มันเป็นปลาปลาขี้เดือดเด้อนี่ หรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นปลากระดีปลากระดี
กระดี
เดี๋ยวจะไปลาบแซ่บๆครับพี่น้องครับปลานี่ครับ
ฮะปลากระดี
ปลากระดี
อ๋อ
เนี่ยมันได้น้ำเนี่ยอันนี้เริ่มขาดน้ำแล้ว ขึ้นมานาน
เดี๋ยวสิลาบแซ่บๆก้อยเส้นหมดแดงแซ่บๆอันนี้
คือจะไม่ได้กินหรอกล่ะเพราะว่าคุณแตนว่าเอาไว้ทอด
โอ้ยมันทีได้หลายกว่านี้อยู่ นี่ในได้พานมาบ้านแห่อยู่
ตอกสองได้ป่ะนี่
ผ่านแบบผ่านลอลิงนั่นบ่
อันนี้
หาเรื่องตัวนึง
ขึ้นนุ่งกางเกง
สิเตรียมโตสิวันวันสอง
นุ่งกางเกงผิดทางสิ
นี่
เอาเข็ดเด้
ต้องใส่งานดิ
เอาเคสเด้
อ๋อข้างข้างในสิใส่งาน
แมน
ข้างนอกสิใส่งานก็เลยเอาข้างในมาใส่แทน
ถูกต้องครับเวลามันเปื้อนตัวกางเกงนี่คือเฮามาหาอยากหากินหลับไปงานไปเวียกไปงานได้นะ
ไปส่งของเขาปุ๊บก็สิกลับด้านแล้ว
แมน
เรียบร้อย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งคุณ
เบิ่งเบิ่งเขาเพีย
บักนั่นซุ่มนั่นบักนั่นบักสิได้กินย้อน โอ้ยไม่ได้ เอาให้มันหมันนี่แม่บ้านแหจิ้มบ่บ้านใส่ปลาเดี๋ยวบ้านใส่หยังเดี๋ยวนี้
หลายแห้งนะไปกี่เดือนนะ เก่งเอาเด้อเก่งเก่งมาเอาเด้อ เอาเด้อ เอาไปกี่เดือนเด้อรอบนี้เอาไปลาบเด้อครับ
เอาเอาลงไปเลย
เอา
จะไปไกลหลาย
โอ้
เออนั่นละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวถาข้าวเดียวถาข้าวเดียว
ถาข้าวเดียวครับพี่น้อง
เบิ้งในห้างหมดแดงมึงพี่น้องเบิ้งเหนียวนู่จับไป ห้างหมดแดงนี่เบิ้งเด้อนี่เดี๋ยวสิใส่ลาบปลามื้อนี้นี่บ่แซ่บทุกคนป่วยอยู่โรงพยาบาล
พวกลิ้นซ่าเนาะ
กูเสียดายแต่คนตายบ่ได้กินละบาดนี้บักแซ่บเลยมื้อนี้บ่ เบี้ยปากยังอยู่หอมอยู่ดังหัก ไฟก็ดังไว้แล้วไหมเห็นไหนสิได้กินย้อนบ่ทันปลาไหมที่ยังส่งเงียบสิเด่น
เฮ็ดแต่นี้ก็วานไปสองสามรอบหั่นนี่
กี่ไรก็บาทบ้านแหในบ้านบ่ใส่ปลาเทียบ้านใส่แต่หญ้ากูเงือดไหล
โอ้ก็เสียวปานใดสูมาสามสี่คนน่ะ มีบักไดหากินได้แน่หั่นน่ะเมืองพุ่น วานไปเทื่อแล้ววานเป็นบ่อแหหั่นน่ะ
ไอ้เคยส่งเราให้ดิ
เออ เอาปานนี้แหละสองสามดอกมาเนี่ยเนี่ยสองสามบ้านมาเนี่ยปลาเนี่ยเห็นอยู่บ่เนี่ยมันได้ เนี่ยสูเสียวปานไหนอีกเนี่ย
เกาให้มันได้หลายกว่านี้ ให้มันสมคำบอกคำพูด
เสียวปานไหนก็วานไปเนี่ยเนี่ยวานลงหม่องนี้ว่าหั่นนี่ก็วานลงไปแล้วนี่เนี่ยเสียวปานไหนปลาหั่นน่ะ
จะแสดงซื่อ
อยู่หันเป็นสิบกิโลพุ่นน่ะ เออเดี๋ยวปานไหนอีก
มันสิไปแต่ได้
มันสิได้บ่มันสิได้บ่นี่
ได้ตัวหันมาเห็นบ่พุ่นมันขึ้นฟุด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 อยู่พุ่น
สิได้บ่
กูขึ้นมาเบิ่งกันบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูวานมันเสียอกเสียใจได้นี่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิได้บ่
เออ
บ่บ่ได้ปลาเฮากินนกกันเลย
เขาซีเรียสกันอยู่
ซีเรียสอยู่
มันด่าอยู่เห็นบ่เนี่ยมันบ่ได้ปลาเนี่ย
ถ้ากินกับทาเนี่ยคนหลายได้ยุ่งเรื่องกันทาเขาเจ้าทาเลย
นี่เขาลอกกินอยู่นี่ กินน้ำแดงกินน้ำแดงโอ้ย
พ่อแม่กูโบ้ย
เห็นอยู่บ่สัวมาเบิ่งนี่ว่ามันได้บ่ปลาเนี่ยกูวานจนปลาเนี่ยเบิ่งเนี่ยเอา แม่นหยังสั่นอยู่ในนี่แม่นปลาอยู่บ่เนี่ย
ปลาละ
อันนี้ปลา
สูเจ้าปลาไหนอีกเห็นอยู่บ่ปลานี่เห็นบ่นี่
เออ
นี่ปลานี่เขาเอิ้นนี่นี่นี่ปลาเนี่ย
เออ
เจ้าปลาไหน
หูโลละอย่ามาดูไหล
เออเจ็บใจไป
เอาให้มันได้หลายกว่านี้
เฮ้ย
ไหนกันไหนกันได้ นี่พี่น้องครับเจ็บปลา มันฆ่ามันฆ่าสันก่อนสันก่อน
สันก่อนสิ
สันก่อน สันแห สันแห
คือบ่ดักมันสั่นกูก็สั่น
มันก็สำคัญเอา
สั่นเลย
อ่าครับสมาชิกใหม่มาแล้วครับผมเพื่อนบ้านครับผมพี่นายครับ
สวัสดีครับ
นำมาเลยพาเมียเอาเราเข้าศูนย์ <laughs> นำมาหอดบ้านพี่แตนเลย
กินปลาซอยกัน
มากินปลาทำกันเด้อ บดปลาซอยกันก้อนช่วงนี้ นี่ครับพี่น้องครับปลานิ่นครับผมนี่แหละพ่อจะต้มพ่อได้ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บก็
อืม
เก็บแหละ
ปลากี่เดือดพ่อได้ลาบเมาหมานอยู่ดิพี่น้องหมานอยู่ดิ วันสามสี่เทีย
เอาวันไปพุ่นเลยที ได้
อืม
มีคนลงอยู่เนาะ
บ่เสียเที่ยวตัวครับนี่
เอาไปดี ได้แล้วไปเนาะมา
มาแล้วพ่อค้าสมพงษ์ นี่พี่น้องครับ วันนี้ที่ตำหุ้งพร้อมครับพี่น้องครับ อยู่ข้างเทิงเดี๋ยวนี้ครับพวกพี่แตนตำทาแล้วนี่ สายบัวครับพี่น้อง แซ่บที่นี่ฮักโปโปกินก็ตำหุ้งนี่ เออเอาแหมาล้างง่าย
<laughs> อันนั้นผักกะแง่บ่ครับนั่น
เอ๊ะ
นี่ ยังไงนี่
บ่แม่นหญ้าต้นนั้น วัชพืช ต้นหญ้าต้นวัชพืชต้องกำจัด ออกจากป่าเขาต้นนั้น เนี่ยสายบัวธรรมชาติ จากพื้นที่นา เขาเขียวๆพี่น้องบรรยากาศดี ตั้งสวนแตง
อ้าวบ่มีเครื่องเนี่ย
เดี๋ยวไปกินก็ตำหง เมืองไปยังว่ามีว่ามาละขี่นก
ตะกี้มันบ่ฮ้อง
เตี้ย ใส่กระอ้อมปลาไหลนี่บักคักดินี่
มานี่มาแล้วมาแล้วเอาละ
ใส่อ้อมปลาไหลนี่ มหาศาลครับพี่น้องผมบอกเลย เอาเอาไว้นี่สักก่อน
มาตำเขาสองตัว
ไม้นี่เจ้าไหนครับไม้นี่
ผู้วานเพิ่นมา
คือเก่าเลยครับคือเก่าเลยครับ
ผู้วานเพิ่นมาคักพอนะ
หวังผลได้แบบ
ได้แท้ตัว
สูตรนี้เอาไปใส่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง
ตายไงได้ปะ
ได้ครับ
ได้เนาะ
แม่น
เอาฟังเบิ่งพี่น้องแต่เบิ่งครับ
เพราะว่า ถ้าเบิ่งเอาเลยนี่แล้วถ่ายคลิปให้ยาวๆบ่แม่นว่าตัดต่อเด้ ค่อยๆค่อยๆลงปลามันสิตื่น
โอ้ยตายแล้วเนาะช่องคุณภาพต้องตัดนี่
เอ้ย
มันช่องงูปลาปลาดินี่
เออบ่แม่นซ่องกะเรียกกระดาษเด้ตะต่อ
คนจะต่อกับพยูเนาะ ฝากหยังถึงคนตะต่อป่ะครับนี่
คนตัดต่อจับกล้องอยู่นั่นแหละครับ
ค่อยๆมันเป็นยังไงค่อยๆใส่มึงดูไปไหนคือบ่ส้นบ่ตึกๆบ่ปวดบ่จอมแหอยู่พุ่นข้างหน้า ข้างหน้าเออพุ่นเออข้างหน้าข้างหน้าตรงกลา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 ง กลางค่อยๆค่อยๆค่อยๆข้างหน้าพุ่นเออนั่นล่ะกลางกลางกลางมองมันเป็นหลงๆลงไปเห็นว่าทางหน้าเฮานั่นค่อยๆค่อยๆมา
นะครับ
ดีดีครับ
สาวนี่สีขาวนี่ไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลากเด้อ
มาไทยอยู่นี่แหละ บ่แม่นเพ่ง
ค่อยๆค่อยๆอุ้ยปลายังเล่นออกวะ
บ่ได้มา
ค่อยๆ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 อย่าฝ่าไปยกกันเถอะที่ล่ะให้บางนี้ลากขึ้นมาอย่างเดียวเลย อย่ายกสั้นเออ
บ่อยู่ข้างนอก ไม่ล่าสุด
ล่างไหมล่างไหม
ล้างออกดีๆนะครับ
แท็กโซ
ล้างออกล้างออกดี
เอาวะ
เดี๋ยวสิไปพุ่นเดี๋ยวสิไปพุ่น
เป็นไงพลาดบ่ครับ
บ่พลาดครับ
ลงหมองเก้าขวด
อ๋อ
ลงหมองเก้าโพดครับ
ไปไม่ไม่
ต้องไปบ้านหมองไหมหมายไหมแต่ว่าก็ได้ปลาจีเดือดขึ้นมาลาบอยู่แล้วล่ะครับทุกดอกพอปลาจีเดือดหลายครับพี่น้องครับ นี่เบื้องชมนานี่เบื้องชมนาผู้อยู่เบื้องหลังของแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับนี่ครับ
ไป
นี่
ครับสวัสดีครับฝากกดติดตามน้ำนะครับ
เออ
เอ็น ยู Story ครับผม
ครับผมนุ เอ็น ยู Story นะครับผมฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นตากล้องให้ครับ
เอฟ ซี แซ่บมหาศาลครับมือนี้มาเป็นตากล้องให้พร้อมนะครับ
ครับผม
เป็นผู้ตัดต่อเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของช่องแซ่บมหาศาลนี่นี่
จุ๊บ
พี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่ได้เห็นนะเออเดี๋ยวนี้มาเห็ดน้ำแซ่บมหาศาลนะครับผมเอาฝากกันด้วยพี่น้องเด้อ
ไปครับ
ครับ เอาละครับมาแล้วครับพี่ปอยฝ่ายมาเลยพ่อนครับพี่ชายของผมครับเก่งกาจแซ่บมหาศาลครับ
สวัสดีครับ
อืมกินของมาหรอไป
บัวกำลังมาห้องท้องที่
ปาดเบิ่งเนี่ยซื้อไก่ย่างซื้อข้าวเหนียวมาสู่น้องกินเบิ่งพี่น้องครับ
เออ โอ้ย
ไอ้ปอยฝ่ายตัวจริงเสียงจริงเอาหน้ากากให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ฉีดวัคซีนแล้วล่ะสองเข็ม
อ่าฉีดยากันวอแล้ว
ครับผมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อว่ามันว่ามันก๊อปปี้เด้
ครับ
ว่ามันฝ่ายสอง
เออ
ทุงยังครับนะทุงยังครับ
ฮะ ถุงเงินยาตัวละยาลูกเก้า
ยารักษาโอ้โรคเก้าดิ
มันก็นี่ก็ถามดีดีดอก
ไอ้นี่เด้
เดี๋ยวนี้ไพ่ถุงยาละละเลย
บ่ เอาเอามาเอามาเป็นกระสอบเลยบ่ครับยานี่
เออ
ไอ้
ทั้งไอแพด
ได้ปลา
ทั้งเครื่องชาร์จ
ได้ปลา
โอ
นี่ครับ
จีเดือดได้ปลานิ่นเดี๋ยวมื้อนี้สิลาบป้ลาใส่หมูแดงสู้กินแซ่บๆมื้อนี้
บ้านแหวบ่เนี่ย
แห้งๆว่านแหอย่างเดียวเลย
ปลา
เดี๋ยวสิลาบแซ่บๆมื้อนี้สู้กินนี่สายบัวไว้กินก็ตำหุ่ง
อัน ได้บ้านพ่อปลาอันนั้นเพิ่นบ่ปลาจระเม็ดน้อยบ่
พอแล้วปล่อยลงหมด
พ่อพ่อ
เออเออเออ
เพราะว่าเขาก็ปล่อยนี่
เพราะว่าสิฮู้ว่ามันใหญ่จำไดแล้ว
บ่ยิกยิกหัวแล้วก็ปล่อยลงครับ
ยิกหัวเรา
จิโบติ
เอาให้
ปลา เอาเอากินข้าวเช้ากินข้าวเช้าปลาเลเตอร์ซิตี้
ไอ้ฝ่ายกินข้าวกินน้ำเด้อ
พี่แม่
ฮะ
พูดนะ
ไปเด้อนี่
พูด พูด
ไม่หยัง
ปลา
ใส่
ลงแล้ว
อีดีบ่
เออเด็กลงพูดละไป
แม่นบ่อาจารย์
แม่น
กลางไว้แต่ว่ามันลงมาได้หรอกมันหูจังมอง
นี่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 ลงได้ยี่หรอก
หุ่นมันอยู่หุ่นหุ่นน่ะ
เออใกล้
ปาดย้อนไปฮอดพูดเลยบ่
เออเว้ยเขาแห้งเนาะ นี่ขนาดซักว่าออกมาเศร้าได้นี่
หัวบ่นี่
เอาแห้งๆนะบักละ
นี่มันพระอยู่นี่มันพระอยู่นี่ นี่มันพระอยู่นี่
เอาแห้งๆแน่บักละเอาแห้งๆแน่
ตั้งเด้ซุ่ม มาหาตัวเขาทวงตามแม่
เอานักๆแน่บักละเอาแห้งๆแน่แล้ว
เดี๋ยวผมสงสัยไปอย่างขึ้นใส่กางเกงไล่นี่ครับ
อ๋อมันเป็นเป็นสไตล์ครับผม แบบว่าขั้นเป็นแบบคือมันสิบหมาน
อ๋อคือว่าสิไปเฮ็ดงานต่อ
ไปครับไป
ก็เลยเห็นเอาอัน
แมนเพราะว่า
ด้านนอกกลับมาใส่
แมนเพราะว่าเพราะว่ามันสิบ่สุภาพคันเฮาสิไปเฮ็ดงานต่อจังซี้หลังจากที่เฮาแบบเฮาใส่อันนี้ไปหากินเฮาอีกด้านหนึงออกมาเนี่ยมันสิดูสุภาพเฮาไปเฮ็ดงานต่อได้นะครับ
เออ เปียกน้ำก็บ่มีบ่มีปัญหา
ไม่มีผลครับมันจะดูเรียบร้อยทันทีขี้โคลนขี้ตมขี้โคลนนี่ที่มันติดอยู่เนี่ยคือติดเฉพาะด้านเนี่ย
ครับ
แล้วเฮาครับสามารถเอาไปทำงานต่อได้
ไม่หยังเอาแห้งหยังวะนี่เว้าเรื่องหยังวะเอาแห้งได้ล่ะ
<laughs>
เอาแห้งได้ล่ะหมายความว่าไหน หมายความว่าไหนเว้าเรื่องหยังนี่
เอา เอาแห้งๆแน่ล่ะเอาแห้งๆแน่
เว้าเรื่องหยังนี่ ฮะ
เออเอาตัวอุ้ยปอด
โธ่
อิหยังอะ
กระทอเก้านั่นล่ะที่ยังคือปาดครับเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ปลาจะบ่มี
ขึ้นตีถอดจอมเนาะ
อะไรเอามาเอ้ย
โอ
มา
้
เอาปดปดปด
ปวดออกมา มาสิกำไม่ไว้ ปานต่อ
เออเอาเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
อยู่ไส
หน่วยตาปลานั่น
อีหลีติเด้อนี่
เมียนขึ้นบางเทีหน่วยมันบ่แม่นตัวหน่อยได้ขั้นว่าซ้ำนั่นน่ะ
อันนั้นหันกลมๆก็เห็นน่ะแม่นบ่แม่นติ
หน่วยหน่วยตาได้หั่นน่ะ
เนื้อตาปลาตินั่น อีหลีติไอ้
โอ้ยสิเว้าเห็นอยู่บ่ เอาปลาขึ้นตัวนึงอยู่นี่น้ำบกเห็นหนอดขี้ตมเอา เนี่ยมองเนี่ยเนี่ยนี่พยายามเอาอยู่เนี่ย
อีหลีติ
ห่วย
อันข่อยมาบางหันแม่ข่อยเห็นอยู่เด้
จากว่าน้ำท่วมหัวเนี่ยเอาขึ้นตัวเดียวเท่านั้นเนี่ยน้ำเหลืออยู่วังนี่ตู้มองนี่
อันข่อยลงไปบางหันนี่ข่อยลงไปในน้ำลมบัวมานี่นี่ขึ้นมาติดน้ำขาน้ำเอวนี่ข่อยว่ามันขี้ตมบ่แม่นขี้ปลาตินั่น
ขี้ปลานั่นแหล้วหั่นน่ะ
ขี้ตัวนั้นแม่นบ่
แม่นนั่นน่ะ
ไม่ อีหลีติพานเตี้ย
โอ้ยคักเป็น โตใหญ่ตัว โอ้ย
เบ้าเราไปนี่เบ้าเบ้าเบ้าเลยติบ้านเบ้าเลยตินี่
เบ้าแล้วเนี่ย
เบ้าเลยตินั่น เบ้าเลยติบ้างหันนี่เบ้าเลยติ
นี่เสี้ยนแหเพิ่น บางหันเพิ่นลงไปเพิ่นเหยียบหอดถือไปเห็นอยู่บ่นี่พันเตี้ยลงไปเอาน้ำคือบ่เลิกไอ้
เออ
น้ำอยู่ซ้ำเนี่ย
เออ
เอาน้องบ่ได้เหยียบขี้ต้มอ่ะน้องเหยียบหางปลาได้หั่นน่ะ
มันตัวใหญ่ปานนั้นติเด้อนี่
มันตัวใหญ่ปานนั้นนี่คิดว่าอุ้ยขย้อนมันบ่เละเนาะไอ้เนาะ
นี่
เออ
ปานนี้ได้ปลาสิแล้วเดี๋ยวสิไปลาบใส่หมดแดงแซ่บๆปานนี้หมดแดงมีบ่หั่งหมดแดงแถวนี้
อันนี้เป็นหางปลา มีหั่นแล้ว
มีไข่มันบ่
หวยเห็นอยู่บ่นี่ไตงงๆมังหันนี่โตซ้ำเนี่ยนะ
อุ้ยอีหลีติไอ้
มดแดงอยู่เนี่ยแม่นน่ะนะ
ข่อยว่าแมวแม่นบ่แม่นติ
โมแม่นมดแดงเนี่ยหั่นแม่นพี่บักรุ่นพี่เอาพี่เออ
มดแดงตินั่น ปา ดปานนี้ไข่มันสิบ่ใหญ่ติหั่นนี่
เห็นอยู่ว่าขาวๆอยู่หั่นนั่นเนี่ยมาบ่แม่นวัดลูกบอลเด้
ข่อยว่าแม่นอันนั้นบ่ข่อยว่าแม่นถังอันนี้แม่นพวกถังแก๊สไว้วัตถุไวไฟว่าแม่นติ
บ่แม่นเนี่ยมาบ่แม่นอันพวกถังแก๊สปิกนิกกันเนาะ
เออ
แต่มันสีสีขาวๆได้สังเกต
เออ
นั่นน่ะไข่มดแดง
ไม่หยัง ไข่มดแดง
แม่น
ปานนั้นทีนั่นสิพี่
โอ้ย
อีหลีติพี่
อีหลีอะไรอยู่นี่อีหลีซั่นแล้ว
ไม่บาทนี้ให้ยำสิกินแน่ๆเอาเข็มหยอ
เอาเข็มแล้ว
เอา เข็มหยอเละๆๆๆกับบีบใส่ถุงยางหัดไว้
แม่น เท่านั้นตัว
กูมาเงิดไหลเดี๋ยวฮะเนี่ยไข่มดแดงนี่สิเป็นไงปานนั้น
มันโตใหญ่อยู่นี่มัวว่าหยังกับโตใหญ่หมดเด้
ไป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 เบิ่งกันน่ะ
เออ พากันไปเบิ่งไป